สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะมา รีวิวนะครับการ ปลูกครับ ผักต้นบัวบกนะครับนี่ครับนี่ครับผมปลูกนะครับ นี้เป็นการสาธิตปลูกในขวดพลาสติกนะครับสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับนี่ครับนำขวดพลาสติกมาตัดครึ่งนะครับแล้วก็เจาะรู ปากขวดนะครับ นี่ครับเรากลับหัวนะครับใส่ดินลงไปนะครับ วิธีนี้ครับในการปลูกผักก็สามารถ ทำให้พืชครับ ทำให้พืชไม่ ไม่ขาดน้ำนะครับ สามารถจะ ปลูกได้ สบายๆนะครับปล่อยไว้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ข้างในนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการปลูกนะครับแบบนี้ครับ เวลาไปซื้อผักมานะครับเราไป อยากจะ ทำใช้เองนะครับชำใช้เองชำกินเองนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ วิธีการ ทำง่ายๆครับเดี๋ยวขวดพลาสติกขวดโค้กนะครับที่เราไปซื้อตาม ขวดโค้กเรากินแล้วเสร็จเราก็มาตักนะครับแล้วก็เจาะรูด้านล่างครับนี่ครับ ไม่ขาดน้ำนะครับอยู่ได้นะครับเติมน้ำให้เต็มครับนี่ครับเขียวขจีนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับใครทดลองอยากปลูกนะครับ กินเองนะครับปลูกปลอดสารพิษนะครับ ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ เพื่อนๆ ไปลองทำดูครับ เชิญชวนนะครับผม